สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับป้าตานะคะ จากช่อง Tukata and Joe ชีวิตในอเมริกานะคะ ก็มาพบกับป้าตาในช่วงนี้ป้าตาก็หายไปนานนะคะ หลังจากที่ปีใหม่ก็ไม่ได้มาอวยพรปีใหม่กับทุกๆคนนะคะป้าตายุ่งยุ่งยุ่งกับการงานยุ่งกับการ ลดน้ำหนักของป้าตานะคะ ต้องขออภัยที่ไม่ค่อยได้อัปเดตนะคะ ถ้าใครอยากจะดูหรือว่ายังติดตามป้าตาอยู่ก็เร่เข้ามา วันนี้ป้าตาจะมาอัปเดตชีวิตของคุณป้าแก่ๆนะคะ ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากจะมาฟังคุณป้าแก่ๆมาง่ำมาเหงือพร่ำเพรื่อตัวเองนะคะ ก็ปิดไปเลยนะคะ ไม่เป็นไรป้าตาไม่ว่าค่ะ แต่ว่าถ้าใครยังสนใจติดตามป้าตาอยู่ป้าตาก็จะมาเล่าให้ฟังว่าป้าตาเกิดอะไรขึ้นกับป้าตาบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ช่วงนี้ ป้าตาก็ยังทำงานอยู่ที่ British Airways ใช่ไหมคะ หลายคนคงทราบ แล้วก็เมื่อวานซืนสิ บอสของป้าตาก็เพิ่งจะมาบอกป้าตานะคะว่า เราที่ป้าตาทำงานเนี่ยจะต้องปิดตัวลงคุณผู้ชม มันเป็นข่าวเศร้าจริงๆสำหรับคนอายุ 50 กว่าอย่างป้าตานะคะ เพราะว่าการที่จะไปหางานใหม่มันไม่ง่ายนะคุณผู้ชม ถึงจะมีประสบการณ์ก็เหอะแล้วช่วงโควิดช่วงนี้ด้วยนะคะ การปิดตัวลงของเล้าของป้าตาไม่ใช่เพราะว่าโอไมครอนหรือว่าโควิดอะไรต่างๆ นานานะคะ จะเป็นเพราะว่า ทาง สนามบินนะคะ ซึ่งเขาจะปิดเขาเรียกอะไรปิดอาคารป้าตาทำงานอยู่ที่ Terminal D นะคะ เป็น International นะคะ ตอนนี้เขาก็จะเริ่มปิดตัวลง เพราะว่าเขาจะปรับปรุงหรือว่าเขาจะรื้อจะสร้างใหม่ไม่ทราบนะคะ แล้วเล้าของป้าตานี่ก็จะต้องปิดลง เพราะว่าไม่สามารถที่จะไปหาสถานที่เปิดเล้า ได้นะคะช่วงนี้ แต่ว่าก็ต้องปิดตัวลงโดยที่จะปิดลงในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ กุมภาพันธ์สิ้นเดือนป้าตาก็จะไม่ได้ทำงานที่ British Airways เล้าอีกต่อไปแล้วนะคะ แต่มันเป็นเรื่องเศร้า แต่ก็ยังมีสิ่งดีๆเข้ามาสำหรับชีวิตคุณป้านะคะ การที่ปิดตัวลงป้าตาไม่มีงานทำใช่ไหมคะ แต่ว่าบริษัทที่ป้าตาทำเนี่ย คือบริษัท Compass Group นะคะ เขาก็ทำงานเกี่ยวกับเล้าพวกนี้แหละในทั่วโลกเลย ทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะคะ มีทั้งเล้ามีทั้ง Hospital มีทั้งโรงเรียน มีทั้งโรงพยาบาลอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะเป็นเครือข่ายมากมายเยอะมากมายนะคะ ตอนนี้ป้าตาก็คุยกับหัวหน้างานแล้วก็ทางบอส big boss เขาก็บอกมาว่าไม่เป็นไรสำหรับคนที่ทำงานอยู่ที่ British Airways แล้วก็จะ transfer หรือว่าย้ายนะคะ ไปทำงานอีกเล้าหนึ่งซึ่งก็ไม่ใกล้ไม่ไกลเดินไป 5 นาทีก็ถึง ก็คือ United เล้านะคะ มี Polaris เขาจะมีPolaris United ก็คือ International เล้านะคะแล้วก็จะมี United Domestic อะไรพวกนี้ก็จะเป็นเล้าที่ใหญ่มากคุณผู้ชมป้าตาก็ เดี๋ยวจะขึ้นรูปด้านหน้าเอาไว้ให้นะคะ ป้าตาก็เข้าไปดูแล้วลามันใหญ่มากมีทั้งที่อาบน้ำมีสปาในตัวมี บัฟเฟ่มี dining room มีอะไรล่ะ มีเชฟ cooking มีบาร์นะคะ ซึ่งเป็นเล้าที่ใหญ่มากสำหรับฮิวสตันสนามบิน IAS George Bush Intercontinental Airport นะคะป้าตาก็ถือว่าเป็นเรื่องร้ายแล้วก็เรื่องดี แต่ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่า เขาจะจ่ายเงินให้ป้าตาเหมือนเดิมหรือเปล่า ซึ่งป้าตาก็เพิ่งจะได้เงินปรับเพิ่มขึ้นมานะคะ แต่ก็ เอานะมีงานทำก็ดีกว่าไม่มีงานทำเนาะสรุปแล้วป้าตาก็จะทำงานจนถึงเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้นนะคะ ใครที่คิดว่าจะมาหาป้าตาที่เรา British Airways ตอนนี้ป้าตาไม่ได้ทำงานอีกต่อไปหลังจากเดือนกุมภาพันธ์ หลังจากเดือนกุมภาพันธ์ตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะเริ่มงานได้เมื่อไหร่นะคะกำลังคุยกับบอสกันอยู่ ว่าเขาจะ transfer แบบไหนยังไงนะคะ จะเริ่มก็อาจจะเป็นเดือนมีนาเลยนะคะป้าตามีเวลาแค่1เดือนเท่านั้นที่จะอยู่ British Airways ค่อนข้างเศร้านะคะ แต่ว่าก็จะยกโขยงกันไปหมด แต่ว่าเป็นบางคนเท่านั้นนะคะ ที่เขาไม่อยากไปก็ ไม่เป็นไร ส่วนป้าตาก็จะยังทำงานอยู่นะคะ จนกว่าป้าตาจะเกษียณ ตอนนี้ป้าตาอายุ 56 ป้าตายังเริ่มทำงานใหม่ได้ คุณผู้ชมไม่ต้องกังวลนะคะ คุณผู้ชมอายุน้อยๆเนี่ยหางานหาการไม่ได้ก็ สู้ค่ะ สู้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งป้าตาก็สู้ป้าตา 56 ยังสู้เลยคุณผู้ชม เรื่องเศร้าอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่ป้าตา อยากจะมาแจ้งเพราะว่าป้าตาเนี่ยวางแผนเอาไว้นะคะ แจ้งบอสคุยกับหัวหน้างานเอาไว้แล้วป้าตาเนี่ยจะลางาน1เดือนเต็มๆนะคะ เพื่อจะกลับเมืองไทยในเดือนมีนาคม ซึ่งข่าวร้ายที่เกิดขึ้นกับป้าตา ตอนนี้ป้าตาจะต้องย้ายงานใหม่ป้าตาก็เลยไม่สามารถที่จะกลับเมืองไทยได้นะคะ เพราะว่าจะต้องไปเริ่มงานใหม่แล้วก็บอสใหม่ด้วย เขาก็ไม่รู้จักเรา แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะโอเคกับเราหรือเปล่าที่จะหยุดงานตั้ง1เดือนอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าป้าตาเวเคชั่นหยุดงานก็เวเคชั่นของป้าตาประมาณตอนนี้เริ่มแค่7วันเท่านั้นเองนะคะ ก็คุยกับลุงโจว่าสงสัยเราจะต้องเลื่อนการกลับเมืองไทยนะคะ ซึ่งป้าตาไม่ได้กลับเมืองไทย 5 ปีแล้วคุณผู้ชมไม่ได้ไปหาแม่เลย แล้วก็ไม่ได้ไปหาญาติคิดถึงเพื่อนด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้ป้าตาก็ต้องวางแผนวาง plan ใหม่นะคะ หลังจากที่ ฝันหวานเอาไว้ว่าจะกลับเมืองไทยในเดือนมีนาคม ตอนนี้ก็คงจะต้องชวดอีกแล้ว ก็ต้องไปเริ่มงานใหม่ เริ่มเรียนรู้งานใหม่ แต่ว่าประสบการณ์ของป้าตาก็โอเคอยู่นะ ก็จะไม่จำเป็นจะต้องไปเริ่มเรียนอะไรใหม่ๆ เพราะว่าเล้าต่างๆก็คงจะเหมือนๆกันนะคะ พูดแล้วก็เศร้า เศร้าที่จะไม่ได้มีงานทำที่ British Airways นะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่ป้าตาอยากจะมาแจ้งเกี่ยวกับ หลังจากที่หลายๆคนคงทราบนะคะ ว่าป้าตาเนี่ยกินคีโตลดน้ำหนักนะคะ ตั้งแต่เดือนมีนาคมปี 2520 2500 ปี 2021 ก็ปีที่แล้วนะคะป้าตาเริ่มเดือนมีนา ตอนนี้ป้าตากินคีโตมาได้ 10 เดือนแล้วนะคะ หลายคนอาจจะไม่ค่อยเห็นความเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวป้าตาจะเอารูปขึ้นนะคะ ตอนเดือนมีนาปี 2021 ป้าตาหนัก 80 กิโลหน้าบวมเป่งพอง แขนใหญ่ตัวใหญ่มากคุณผู้ชม หลังจากที่ป้าตาเริ่มเรียนรู้การกินคีโตนะคะป้าตาก็ ตัดข้าว ตัดแป้ง ตัดขนมปัง ตัดน้ำตาลอย่างเด็ดขาดนะคะ อย่างเด็ดขาดจริงๆนะคะ ประมาณ นี่ก็กินมา 10 เดือนแล้วป้าตาเห็นผลที่ดีมากๆ ตอนนี้หน้าป้าตาเล็กลงคุณผู้ชมอาจจะเห็นนะคะป้าตาผอมลงแขนขา ร่างกายไขมันมันลดลงไปแบบ ยก 2 นิ้วให้เลยนะคะ แล้วก็อย่างที่เห็นเป็น จริงๆเลยก็คือรูปร่างป้าตาหนัก 80 ตอนนี้ป้าตาหนักหลังจาก 10 เดือนผ่านไป ตอนนี้ป้าตาหนัก 57 กิโล ตบมือให้กับตัวเองแรงๆนะคะ ซึ่งก็ไม่เคยคิดว่าจะลดน้ำหนักได้ป้าตาเคยลดน้ำหนักบ่อยนะคะ มันขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงการลดน้ำหนักของป้าตาเป็นการอดอดอยากอยาก แบบอด แต่ว่า มันก็ลดนะ แต่มันก็ขึ้นมา แต่การกินคีโตของป้าตาป้าตากินอย่างมีความสุขป้าตากินพะโล้ได้ กินขาหมูได้ กินทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากจะกิน มันอะไรพวกนี้นะคะ คือมันก็คือไขมันดีนะ ไขมันสัตว์ สเต็กอะไรพวกนี้ไม่ต้องอดอยาก แล้วป้าตาก็มีวินัยกับตัวเองป้าตาทำ IF ด้วยนะคะป้าตาก็ทานเว้นระยะห่างกิน 5 ชั่วโมง แล้วหยุดแล้วก็ไปกินอีก 5 ชั่วโมงอะไรพวกนี้ ถ้า อยากลดน้ำหนักจริงๆต้องมีวินัยเนาะป้าตาก็มีวินัยมา 10 เดือนเต็มๆ ช่วง 6 เดือนแรกป้าตาผมร่วงมากคุณผู้ชม ร่วงแบบตายแล้ว ฉันจะมีผมหลงเหลือไหมเนี่ย แต่หลังจาก 6 เดือนไปนะคะ ผมก็ไม่ค่อยร่วงเท่าไหร่กลับมาร่วงนิดๆหน่อยๆเหมือนเดิมนะคะ แล้วหลายคนที่กินคีโตแรกๆเขาบอกว่าจะมีผื่นมีอะไรป้าตาไม่มีเลยไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นนะคะ การกินคีโตของป้าตาจะว่าเคร่งไม่เคร่งค่ะ ถ้าใครจะเริ่มกินคีโต ถ้าอยากจะลดน้ำหนักจริงๆ ลดแป้งลดน้ำตาลก็ลดได้แล้วค่ะ แต่ถ้าอยากจะลดไขมันให้มันมีสารเขาเรียกอะไรอะคีโตนนะคะ ดึงไขมันในร่างกายตามพุงตามน่องอะไรพวกเนี้ย กินคีโตแล้วมันก็ดี แขนขาป้าตาเล็กลงเอวนะคะ จากที่เอวป้าตา 38 เอวใหญ่เหมือนผู้ชายเลย ตอนนี้ป้าตา เอวเหลือ 36 36 35 อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็สะโพกป้าตา 40 ตอนนี้ป้าตาสะโพก 38 37 38 นะคะ ก็ถือว่าลดนะ ก็ไซส์นะคะ ไซส์เสื้อผ้าของป้าตาเนี่ย ตอนป้าตา อ้วนขึ้นมาป้าตาก็ต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่เนาะเสื้อผ้ามันคับป้าตาอายุไม่ใช่อายุป้าตาหนัก 80ป้าตากลับมาใส่เพิ่มไซส์นะคะเป็น 2XL คุณผู้ชม 2XL 2XL ของฝรั่งกับ 2XL ที่เมืองไทยไม่เหมือนกันนะจ๊ะ 2XL ฝรั่งเลยนะป้าตาเนี่ยเอวใหญ่มากสะโพกใหญ่มาก โอ้ย คือแบบว่าซื้อเสื้อผ้าต้องซื้อวอลมาร์ทซื้อเสื้อยืดอะไซส์ XXL ที่แบบไม่มีเสื้อผ้าสวยๆใส่ไม่มีเลยนะคะ ใส่กางเกงวอร์มเหมือนกางเกงวอร์ม ที่มันเป็นแบบยืดๆอะเสื้อก็เป็นยืดๆหลวมๆนะคะ สำหรับตอนนี้หลังจากที่ป้าตาลดกินคีโตลดมาเหลือ 57 นะคะ เมื่อวันก่อนป้าตาลงไปซื้อ เสื้อผ้านะคะ ป้าตากลับมาใส่ไซส์ปกติแล้วป้าตาซื้อเสื้อผ้าก็ใส่ไซส์8ถึง10 US นะคะ แล้วก็เพิ่มมาเป็น 2XL ก็เป็น 12ถึง14 ไซส์ของ US นะคะ 14 ไซส์ 14 กางเกงก็ซื้อไซส์ 14 นะคะ หลังจาก 10 เดือนป้าตาลองไปซื้อกางเกงดู คุณผู้ชมป้าตาใส่ไซส์4ถึง6 US หลังจากที่ปกติเลยนะคะป้าตาจะใส่ไซส์8ถึง10 แต่ถ้าอ้วนมากๆป้าตาใส่ไซส์12ถึง14 วันก่อนนี้ไปไซส์4ถึงไซส์6และไซส์ S ไม่ใช่ M นะ S ตอนนี้ป้าตาใส่เสื้อผ้าฝรั่งไซส์ S ได้แล้วนะคะ คือมันเป็นอะไรที่ป้าตาภูมิใจแล้วก็ดีใจต้องตบมือให้ตัวเองอีกรอบหนึ่งนะคะ ที่ 10 เดือน 10 เดือนเต็มๆ แต่กินไม่อดไม่อยากไม่โหยไม่หา ป้าตาเนี่ยลดน้ำหนักมาทั้งชีวิต5จนอายุ 56 เนี่ยป้าตาเคยกินยาลดความอ้วน มันคอแห้งแล้วมันก็มีผลเอฟเฟกต์ เชื่อเถอะผู้หญิงหลายคนเคยกินยาป้าตาก็เคย แล้วป้าตาก็เคยลดน้ำหนักแบบ 7 วันกินอะไรพวกเนี้ยกินสเต็กอย่างเดียวไม่กินผักนู่นผักนี่ คือทุกอย่างหลายๆคนเนี่ยที่บอกมาลองบอกมาเถอะอะไรที่เป็นวิธีการลดน้ำหนักป้าตาลดมาหมดแล้วค่ะ แต่ป้าตาไม่เคยลดน้ำหนักกินคีโต แล้วป้าตาก็เพิ่งจะมาเรียนรู้ตอนแก่นี่แหละแล้วก็เลยลองทานนะคะคีโตและแล้วก็เห็นผลว่ามันเฮ้ย มันดีกว่าเพราะว่าไม่ต้องอดอยากกินตอนไหนก็อยากกินกินให้อิ่มเลย แล้วก็มันควบคุมการหิวของป้าตาได้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ คือมันไม่หิว ตอนนี้ป้าตากินข้าวมื้อเดียว จริงๆป้าตากินข้าวตอน5โมง จาก5โมงถึง3ทุ่ม5 6 7 8 9ป้าตากิน4ชั่วโมง ภายใน4ชั่วโมงป้าตากินแบบแหลกลาน กินทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วน้ำอัดลมป้าตาก็ดื่มนะคะป้าตาจะดื่ม Sprite Zero หรือ Coke Zero นะคะ เป็นอาการหายอยากของเหมือนเป๊ปซี่อะไรพวกนี้เนาะเป็นโค้กอะไรพวกนี้ป้าตาก็จะดื่มแบบ zero มันก็มีความสดชื่นนะ แล้วป้าตาก็กินขาหมู กินทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเรียกว่าบอกมาเหอะกินได้หมด แต่ป้าตายกเว้นไม่กินข้าวข้าวขาวนี่ป้าตาไม่กินข้าวเลยป้าตาไม่กินข้าวเหนียวป้าตาไม่กินข้าวป้าตาไม่กินของที่เป็นแป้ง จะว่าไม่กินก็ไม่ได้นะเค้กป้าตาก็กินอยู่นะกินนิดๆหน่อยๆแล้วป้าตาก็ทำช็อกโกแลต ซึ่งเป็นช็อกโกแลต zero นะคะเป็นช็อกโกแลตที่เขาใส่ Splenda หรือว่าใส่สารให้ความหวานป้าตาทำ ขนมหวาน แล้วป้าตาก็ไม่ทานผลไม้ คือผลไม้มันจะมีรสน้ำตาลเนาะไม่ใช่มีรส ผลไม้ต่างๆเนี่ยจะมีรสหวานหรือมีน้ำตาลป้าตาจะกินเฉพาะสตรอเบอรี่บลูเบอรี่อะไรพวกที่เป็นเบอร์รี่นะคะ ส่วนใหญ่ป้าตาจะมีติดตู้เย็นเลยก็คือสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่แล้วก็โรยน้ำปลาไม่ใช่ สตรอเบอรี่หั่นแล้วป้าตาก็โรยเกลือเกลือชมพู แล้วป้าตาก็ใส่สารให้ความหวานอะไรก็ได้ สารให้ความหวานโรยไปแล้วก็คลุกคลุกโอ้ยอร่อย แล้วช่วงนี้ป้าตาก็จะชอบกินต้มจืด ต้มจืดใส่ หมูสามชั้น กินพะโล้หมูสามชั้นโอ้โห ถูกใจมาก กินผัดกะเพราเป็นหมูเป็นมันเนื้อติดมันอะไรกินได้หมดทุกอย่างเลยคุณผู้ชม น้ำหนักป้าตาก็ลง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 มาเรื่อยๆเรื่อยๆป้าตาไม่ ซีเรียสนะคะ บางทีเดือนหนึ่งน่ะไม่ลงเลย ขึ้นขีดลงขีดขึ้นขีดลงขีด แต่พอรู้สึกว่ามันไม่ลงป้าตาก็จะลองลดไอ้ขนม ขนมขบเคี้ยวป้าตาก็กินป้าตาก็ลดขนมนะคะ ลดขนมลงไปอย่างป้าตากินอัลมอนด์ อัลมอนด์ที่มีน้ำตาลนะคุณผู้ชม หลังๆนี้ป้าตาเริ่มกิน snack นะคะ หลังจากที่ เดือนที่ 7 เดือนที่ 8ป้าตาโหย <laughs> อยากกินของหวานป้าตาทำของหวานเองนะคะแล้วอย่างอื่นไม่กินป้าตาก็กินอัลมอนด์ที่เขาคลุกน้ำตาลหวานๆน่ะ ที่เมืองไทยมีขายหรือเปล่าไม่รู้ ก็มีน้ำตาลนะ แต่ว่าป้าตากินไม่เยอะ กินกำมือหนึ่ง พอหายอยากนะคะ แล้วก็ร่างกายสุขภาพดีไปหาหมอตรวจเลือดโอ้ยคุณหมอชมแล้วชมอีก น้ำหนักก็ลดไขมันในเลือดก็ลด คอเลสเตอรอลก็ลด ทั้งๆที่กินของมันๆนะ แล้วก็อะไรอีกล่ะ สุขภาพดี สุขภาพดีมากๆ กระปรี้กระเปร่าอายุ 56 น่าจะแบบห่อเหี่ยวป้าตาไม่ค่อยห่อเหี่ยวนะป้าตาอยากไปทำงานเวลาไปทำงานก็ energy เยอะ energy เยอะเราก็เหมือนเราออกกำลังกายเยอะเดินเยอะๆเนี่ยไขมันมันก็เผาผลาญไปด้วยนะคะคุณผู้ชม ป้าตาหน้าเล็กลง คือปกติป้าตาก็เป็นคนหน้ายาวอยู่แล้ว ตอนน้ำหนัก 80ป้าตานี่ป่องแล้ว ก็นะคะ ชีวิตป้าตาตอนนี้ก็ จะเริ่มไปทำงานใหม่หลังจากเดือนกุมภาเนาะช่วงนี้ก็อัปเดตกันนิดๆหน่อยๆเผื่อใครที่ยังอยากจะติดตามป้าตาอยู่นะคะ ก็เข้ามาชมคลิปป้าตาบ่อยๆได้นะคะ ป้าตาก็จะอัปเดตบ้างไม่อัปเดตบ้างแล้วแต่คุณป้านะคะช่วงนี้ป้าตาตอนนี้กำลังเศร้าโศก ไม่ได้กลับเมืองไทยนะคะ แต่ว่าก็อาจจะเป็นปลายปลายปีก็ดีเหมือนกันช่วงนี้กลับไปเมืองไทยก็ต้องไปภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ก่อน 7 วัน เผื่อปลายปลายปีจะไม่ต้องกักตัวหรือว่าไม่ต้องไปที่ภูเก็ตก่อนจะได้ไปหา ครอบครัวเลยก็หาเพื่อนเลยนะคะ ก็ยังไงป้าตามาอัปเดตคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนคงคิดถึงป้าตาบ้างนะคะป้าตาคิดถึงทุกคนนะคะ ใครก็ได้ที่เข้ามาชมป้าตาก็ฝากคอมเมนต์เอาไว้ด้วยนะคะ ว่ายังคิดถึงป้าตาอยู่นะคะ ถึงป้าตาจะไม่ใช่ยูทูบเบอร์ที่อัปเดตบ่อยๆอะไร แต่ก็ยังคงคิดถึงคุณผู้ชมอยู่นะคะ แล้วก็ป้าตาอาจจะมาอัปเดตอีกนะคะสำหรับ เรื่องการโยกย้ายงานของป้าตาถ้าใครอยากชมนะคะป้าตาจะมียูนิฟอร์มใหม่ <laughs> ป้าตาก็จะมาอัปเดตอีกแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณผู้ชมนะคะที่คลิกเข้ามาชมคลิปป้าตานะคะ ถ้ายังชอบยังถูกใจกันอยู่ก็กดติดตามกดแชร์กดไลค์กันได้นะคะ หรือใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ เจอกับป้าตาใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ป้าตาต้องไปก่อนละจ้า ขอบคุณทุกคน บ๊ายบายค่ะ